โหลโหลโอเค อ่ะ <coughs> วันนี้ผมสามารถแก้เกมอันนี้ได้แล้วนะฮะ ดราก้อนบอลนะฮะ หลังจากที่ผมดาวน์โหลดมาจาก เว็บ เอ่อ อันนี้นะฮะ เออ นี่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 ผมดาวน์โหลด วี พี นะ ผมสมัคร วี พี ไป คุ้มครับผม แนะนำให้สมัครเลยนะฮะ วี พี เว็บนี้นะฮะ ก็โหลดเกมไฟล์เดียว แรงนะ ปล่อยไฟล์แรงมากเลย ผมโหลด สี่สิบกว่าจิกอะผมโหลดประมาณชั่วโมงเดียว ไม่ถึงชั่วโมงครับด้วยซ้ำไปนะ มันแล้วแต่เน็ตด้วยนะแต่ว่าไฟล์เขาปล่อยแรงมากนะครับ ไฟล์เขาปล่อยไม่กักเลยครับ ปล่อยเต็ม speed เลยนะครับ นี่ครับเพจเกมโอเวอร์ใช่ปะผมอ่านถูกถูกปะไม่รู้อะแต่ผมชอบเพจนี้มากเลย นะฮะ โหลดเกมได้เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมฟรีด้วย เออไม่ใช่ไม่ใช่สิ ฟรีก็มีฮะ ฟรีก็มีให้ดาวน์โหลดกันนะฮะ แต่ว่ามันจะหลายแพ็คไง แต่ลงทุนครับห้าสิบบาทนะฮะแป๊บเดียว แค่ห้าสิบบาท สะดวกสบายสไตล์สสบายลูซิท่านะฮะ <laughs> โอเคฮะก็ตอนนี้คือ ผมโหลดปั๊บอย่างงุ้นอย่างนี้แล้วก็ทำตามคลิปสอนนะฮะ มันไม่ได้นะฮะ ซึ่งมันไม่ได้ ผมก็หาวิธี มันเด้งอันนี้ฮะ มันเด้ง เออเดี๋ยวนะ ผมไปดูคอมเมนต์ก่อน นี่ฮะ มันเด้ง นี่ api-ms-win-crt นะฮะ หนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันต้องให้ติดตั้งอันนี้ฮะ นี่ ตัวที่เราดาวน์โหลดมา นี่ฮะ มันให้มันให้ติดตั้ง M อะไรนะ นี่ เอ็ม วี ซี นะฮะ มันให้ติดตั้ง Microsoft อันนี้นะ วี ซี บวกนะ สองพันสิบห้า นะครับ มันให้ติดตั้งนะฮะ คือ บางคนติดตั้งมันขึ้น Error นะฮะ มันไม่สามารถติดตั้งได้ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปอัปเดต Windows นะฮะ ไป ทีนี้ อ่า เราไปที่ Windows Update เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่านี่ไง อ่า เนี่ยให้เราทำการ insert ติดตั้งนะฮะ ไปเรื่อยๆ อ่า พอว่ามันมันจะบอกว่าให้เรา restart เครื่อง พอรีเสร็จปั๊บ เราก็มาติดตั้งใหม่นะฮะ เข้าตรงนี้ ติดตั้งใหม่นะฮะ อ่า ถ้ายังไม่ได้ ถ้าขึ้นว่า error อีกก็คือให้เรา กลับมาที่ตรงนี้มากดติดตั้งแล้วก็อัปเดต Windows แล้วก็ restart เครื่องนะฮะ แล้วก็กลับมาที่นี้นะฮะ จนกว่ากดติดตั้งแล้วมันจะสิ้นสุดและไม่มีคำว่า error ขึ้นบริเวณนี้นะฮะ แล้วก็กด cancel ออกไปเลยนะฮะ ก็สามารถเข้าเกมได้ปกติแล้วนะฮะ นะตามนี้นะฮะ ใครไม่เข้าใจก็ สอบถามผมเข้ามาได้นะใต้คลิปและใต้วิดีโอนี้นะ ผมสามารถไปคำแนะนำมาให้นะ ซึ่งผมไปถามแอดมินเขาก็นี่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 อันนี้ก็คือเฟซผมนะฮะ นี่นี่ผมไปถามแอดมินนะนี่ครับมันเด้งแบบนี้แบบนี้ครับ วี วี ทำตามคลิปแล้วไม่ได้ฮะเขาบอกว่าแน่ใจเหรอ ผมทำทำตามคลิปหมดแล้วแต่ที่คือมันไม่ได้ก็คือว่ามันติดตั้ง Microsoft วี ซี บวก สองพันสิบห้า ไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยเข้าเกมไม่ได้ ผมก็เลยหาวิธีโดยการอัปเดต Windows ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะติดตั้งได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับเพจนี้แล้วก็เว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็คอเกมเลยนะ คอเกม พี ซี นะ ผมโหลดเกมเต็มเลยนะ ชอบเล่นเกมมากเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ ใครมีปัญหาแล้วก็ติดต่อปรึกษากันได้นะฮะ สวัสดีครับ